เนื้อของเขาอันบ่คาว บ่มีกลิ่น
แต่ก็บ่เข้าใจว่าเนื้อบ้านเขามันคือบ่มีกลิ่นแบบ
กินแบบข้าวกินเนื้อบ้านเฮาแบบ
กินเนื้อบ้านเฮาอะเนาะ
เขาเลี้ยงคนละอย่างกันพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงอัน เลี้ยงด้วยเพชรดีกรี <laughs> เบาเด่น
อันนั้นมาแล้ว
หมาบ่
ตับตะไคร้เด้อ
สองหยัง
ผู้ใหญ่บ้านฟิน
ฟินแลนด์ห้าดากมันหยังเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย
อ่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเมื่อนี้มากินอัน ซอยจุกับเพื่อนไลลา อันนั่งมาอันเที่ยวหาวันนี้วันหยุดวันจันทร์หยุดพร้อมกันพี่น้องก็เลยจัดซอยจุเต็มสูตรพี่น้องผักอาญะสิน แจ่วขมๆ เอาลงมือกันเลยพี่น้องอันขั้นตอนแรกกันเลยอันขอล้างข้อจังหน่อยก่อนนะเธอนะ
แม่น
<laughs> ล้างข้อจักโบกก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะเอาปะ หอมล่วงเข่า
40 ดีกรี
40 ดีกรีโดยตรงเอามีข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง จัดการเลยเธอ
นี่
หนูแดงจึงคืงอยู่
มามามา
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
อย่าน้ำลายไหลเด้อ
<laughs> ปอบรัสเซีย <laughs> เนื้อกับบ่หยาบเลย
อืม
เนื้อจับ
แต่ว่ามันบ่เข้าคือบ้านเฮา
เนื้อเมืองนอกบ่ข้าวคือบ้านเฮาหรอกแซ่บ
เอาพริกไปเนาะ ผักกาดหินรัสเซีย
ขึ้นดีป่ะ
หินมันขึ้นดังเลยล่ะ ไม่กินข้าวเหนียวพร้อม
เพื่อหาพี่น้องเบิ้ง ผักกาดหินดัดที่รัสเซียพี่น้อง หินคือวาซาบิเนี่ยเนาะ
แม่
ผักหลายมือ
เชื่อมพร้อม
จัดการ ข้าวเส้นสี่นี่ข้าวหาเพิ่ม ข้าวคุยพร้อม แล้วแบบ
เราสิอยากน้ำเฮา
สถานการณ์จังซี่พี่น้อง เขาก็ต้อง รวมหัวกัน <laughs> เพราะเอิญบ้านเนี่ยก็ สามัคคีกัน พึ่งพาอาศัยกันช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้มันบ่ใครดีปานใดเงินก็บ่ขึ้น เงินยังตกคือเก่าละ
ตกแห้งมือยังตกแห้ง
เมื่อนั้น26มื้อนี้จักบาท
22
มื้อนี้ โอ้โห100รูเบิล ได้22บาทพี่น้อง ก่อนหน้านี้26บาทได้อยู่100รูเบิล มื้อนี้ตกคัก
มื้อนี้รูเบิล151พุ่น
ดอลลาร์ แม่นบ่
รูเบิล อร่อยแล้ว
1ดอลลาร์แลก
ใช่
รูเบิลได้150เท่าไหร่
150จุดเท่าไหร่ไม่รู้
เห็นบ่ ขึ้นคักขึ้นแน่เนาะ
ตาย
เฮ็ดงานฟรีอย่างนั้นเนี่ย ใครอยู่คนรับเป็นดอลลาร์
บ่ให้หนูกันมันสิให้ดอลลาร์หรือให้หยัง ภาวนาให้มันได้ดอลลาร์คือเก่า
บาง เงินเดือนโดนลดเด้
ใช่
ลดแล้วก็ สมมติว่าลด800เหลือ700แต่ว่า700เขาให้อัน เรท85จังซี่นะ <coughs> บ่ถึง100เด้
เขาให้ฮอดอยู่บ่
บ่ฮอด
ข้างล่างเขาให้แค่70 75สู้ๆไปแล้วแต่ละคน
75 กลับบ้านก็บ่ได้
แม่น
บางคนมา ติดหนี้ติดสินมาพี่น้อง เสียค่าอันในหน้ามาบางคนน่ะ
แม่น
ต้องใส่หนี้บ่เบิดเอ้าพ่อมา ฮอดรัสเซีย สงครามจำพี่น้องครับ หาแบกดาบมันเนี่ย
โควิดแล้วก็จะมาสงครามอีก
ต้องสงครามต้องโควิดแซ่บๆฮะ
แต่ว่าบางทีคือบ่เผ็ดว่ะ จะกินไป
เนาะ
กินสองหน่วยเลย
กินสีเขียว บักพริกปลอมดิใช่ไหม คือบักพริกปลอม
ข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียวกับแพง ของกับแพงแพงตอนนี้
800ซะ
แล้วนี่นะ อ่า
ร้านนั้น ร้านนี้เขาไปซื้อของไทยเห็นปะ
อืม
ตลาดอันที่เขาไปซื้อเนื้อนะ950
อ่า
ที่เขาไปสั่งไว้งวดก่อนนะ เราเอามาขายเด้แต่ว่า950โลหนึ่ง
บ่ แพงโพด
แต่ว่าในเว็บไซต์น่ะ800
กินจะเป็กแน่
ท่วงเป็นพี่น้อง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เธอบอกอีก
เอาจักเป็กกันเลยเอาเป็นโมเธอ ปกติฉันบ่เป็กปานนี้เด้อเธอฉันกินน้ำผลไม้ 40 ดีกรีโดยตรง
สุดยอด ขาพยาธิ
จำก่อนบัดที่นี่ ข้าวเหนียวคุยใส่กัน น้ำเมา
แจ่วขมๆพี่น้อง
ก็ดีขมๆพี่น้อง ดีอันเครื่องขวดหน่อยผมเถอะ
เอาที่ว่าสั่งไว้บนเธอบ่ได้ไปเอาบ่
บ่ถ้ามีดีหลายอยู่
ดีดีสดๆเขาเอามาเฮ็ดเอากระแสบเด้
ใช่
เธอเอามา อันนั้นเอาไหม
ต้มใส่อัน
ไอ้น้ำปลา
ใส่น้ำปลากับอันใบมะกรูด
ไผว่ามาอยู่เมืองนอกอดบ่อดเด้อ
บ่อดพี่น้องว่าจะมีเงิน <laughs> ช่วงนี้อันส่งเงินกลับบ้านบ่ได้พี่น้อง หลังจากวันที่10คนไทยจะไม่สามารถส่งเงินกลับบ้านได้ <coughs> ลำบากแล้ว แอปพลิเคชันต่างๆกะโดนบล็อก
Facebook
TikTok ก็เล่นไม่ได้แล้ว
เออมันฉันดูมันมีแต่ของบ้านเนี้ยไม่มีของบ้านเราเลย
ใช่ มาโดนบล็อกแล้ว โลกคลิปกับอะไร TikTok ก็โดนบล็อกแล้วพี่น้องพยายปูตินเฮดเซนนั่นตั้งดาว <laughs> ไม่ให้เผยแพร่ข่าวที่แบบว่าที่ไม่เป็นความจริงพี่น้องเขาก็เลยอัน บล็อกแอปพลิเคชันทุกช่องทาง เพราะบางข่าวมันกับว่าจริง
เหมือนเขาไปตัดต่อน้ำภาพบางกันน่ะที่ฉันเขาไปดูอ่ะ
<coughs> บางคนก็ว่าเราบ่ดีแต่ว่า เราไม่ออกความคิดเห็น แต่ว่าเฮามาอยู่อัน เมืองใดเฮาก็มักเฮาก็รักและเคารพเมืองนั้นเนาะ
ใช่
ก็เหมือนกับว่า
อ๋อ
เขาเห็นงานกับเจ้านาย เฮาก็ฮักเจ้านายเฮาพี่น้อง แม่นว่าคนใดบ่ฮักสิมาอยู่กับเจ้านายเฮ็ดหยังก็หนีท่อนตัว จังซั่นล่ะพี่น้อง ไม่หยังอ่ะ
มาแกงผู้ละเคิง
ฮะมันมีแล้วเนี่ย
เอาเลย
เอาสองเปกก็ทำเป็นหมื่นพี่น้อง คือว่าสีแดงบ่เผ็ดเดียว
บ่เผ็ด แต่ว่าตอนนี้เผ็ดแล้ว
งั้น รอฉันกินดิเดียว เผ็ดอยู่
มันสามหน่วยแล้วนะ
กับบ่คือกินดาบ้านเฮาพี่น้องเนาะ
แม่นมันบ่ค่อยเผ็ด
เนื้อบ่ข้าวเนาะ
แม่น
เนื้อบ่เหม็นคือบ้านเฮานะ บ้านเฮาข้าว
บ้านเฮามันสิมีกลิ่นเนื้อนะ
อันนี้บ่มีกินเนื้อพี่น้อง ครับแบบ เพื่อนการันตี บ่ได้ตัว <coughs> อันนี้ชวนมาออกคลิปอันครั้งแรก
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายบ่
บ่ยังมีอีกอยู่สัวอยู่น้องกันโดนอยู่ <laughs> อยู่นำกันอีกนานอยู่
บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันเด้
บ้านอยู่ใกล้กัน นั่งลงหอมนี่ก็พอละบ้าน ก็กิน สาระแหน่เนี่ย
แล้ว ฉันยังอยู่เครื่องหนึ่งฉันว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวมูน
ก็บอกไปกิน
เอา
ข้าวเหนียวแพงดิเธอ
ถ้าไปลุงกับบ่มาเด้อ
มากเลยนะ
โอ้
มันบอกหูมือ เพราะว่าเอกสารเฮ็ดได้เมื่อ จันทร์
ก็มื้อนี้วันหยุดเด้
บ่ วันนี้วันผู้หญิงบ่
ใช่
วันนี้เป็นวันไอ้ ตีสากลพี่น้อง
สตรีบ้านนี้
ตีบ้านนี้เนาะ เป็นเหมือนผู้หญิงยิงเรือบ้านนี้ ดอกไม้เขาขายหลายหลายพี่น้อง เห็นคลิปก้อนหนาบ่ที่ไทยบอกว่าดอกไม้หลายหลาย
นะมีแต่ดอกไม้
งามงาม
ดอกไม้งามอีหลีบ้านนี่
แพงพร้อม
<laughs> ฉันว่าสิซื้อมาให้เธออยู่เธอก็บ่แม่นผู้หญิงอะ
แพงอยู่เด้ ก็เป็น ผู้หญิงมา
ผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงไง
ซื้อมากอะไรตัว
จักละ
เขาทำมันอยู่ที่นี่
<laughs>
ตอนนี้ยังลงอัน คลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่เห็นเด้ ต่อไปก็บ่แน่เด้เนาะเขาอาจสิบอกเบิดเลย
ใช่พี่ป้องหมด
อันนี้ใช่อัน ปลดล็อกด้วย VPN
ได้
มันก็เลยเบิ่งได้ต่อไปบ่แน่อาจสิเบิ่งบ่ได้พี่น้อง เจ้าอย่าเพิ่งเริ่มก่อนเด้อ
ทั้ง Facebook LINE ก็ใส่บ่ได้เลย LINE TikTok Instagram ได้บ่
สแกนบ่ได้
บ่ได้เลยบ่
Facebook กับ Instagram เป็นเจ้าเดียวกัน
ใช่ไหม
ของอเมริกา ปูตินได้แบน
ฉันกินสาม ฮะ
ปูตินได้แบน ปูตินไม่เอาอเมริกา สงสารประชาชนพี่น้องที่เขาถึงสงคราม เขาบริสวนนำหนาใครเด้
ยูเครนเนาะ เห็นคลิปกับแต่ละตัวคน
เห็ นใจทุกฝ่ายสงสารทุกฝ่ายพี่น้อง ตัวคอยไม่เห็นง่ายกับต้องเป็นกลางนะ ประชาชนเดือดร้อนเราก็ประชาชนเหมือนกัน สงสาร
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจุ้ย
โอ้ น้ำจิ้มแซ่บๆแล้ว ขมอำลำ เดี๋ยวข้าวเหนียวก็แซ่บ
ดีนะบ่เข้มคือเบอร์นั้น
เมื่อนั้นเข้มๆไปลองบริใส่อันจิ้มบ่ได้ใส่ก็บ่ได้ใส่น้ำอุ่น นั่นใส่น้ำปลาเพียวๆ จวงลวงอยู่ห้าแดกหลากมันเนี่ย <laughs> กินปุ๊บเป็นลูกตายปั๊บ
ตายบ่เนาติ
<laughs> ตายบนเนาเลยกินปุ๊บอ่ะ มื้อนี้แซ่บ
ถ้ากินตับอยู่เธอก็บ่ตับมา แต่ว่าฉันบ่กิน
ก็บอกกินฉันเลยบอกมา
เอาเธอกินเธอบ่เอา
มันมีหมูกินกินยังสีต้องมีหมูกินเนาะพี่น้องนอกจากแซ่บ
อ๋อกับพวกนึงกินอย่างหนึ่งพวกนึงกินอย่างหนึ่งเนาะ
มาน้ำกันก็กินน้ำกันวะ กินคือกันมันจังโอเค นี่น้ำจิ้มแซ่บอีหลี ฉันข้าวเหนียวจิ้มฮอนๆแซ่บๆ ว่ามัน10 นาทีหรอบ่เจ้า
เออบ่หูแล้ว
แต่อัน เอาจุ๊บเบกป่ะ
มันน่าเหรอ
เธอนอนกัน จะชุบเป็กแห้ง เป็กแห้งมันจะเบิดเร็ว เราต้องบอกว่าอัน
มัน 40 ดีกรีพุ่นได้ตัวเนี่ย
ในอัน 40 ดีกรีดีพี่น้อง
เราขาวบ้านเฮาอ่ะ
เอาขาวไปเนาะแต่ว่ากิน
แต่บ่มีกิน
หอมนะ กินหอมรวงข้าวเพราะนี่เป็นยี่ห้อ รวงข้าวพี่น้องเนี่ย มันที่หอมรวงข้าว จริงๆเขาเรียกว่าวอดก้านะที่นี่เนาะ
ใช่
มา อ่ะ ขึ้นดังหวนๆอยู่หาหัวมึง
เอาเธอสิบ่เมาดิปกติเธอบ่กินไง เธอสิกินน้ำผลไม้
ปกติกินน้ำผลไม้ได้พี่น้อง เมื่อนี้อัน กระแดะกินอันนี้ก็
วอดก้า
วอดก้า ที่ว่าเป็นบ้าบ่มันเนี่ย เนาะกินไป นอนกับนอนบ้านเจ้าของหรอก
ฉันดีตรงยางลงเขา
ฉันที่แบกเอา
ฉันต้องกิ่งลงเลยวะเพราะว่าฉันลงเขา
แล้วฉันแบกเอาไป เนื้อโลกว่าเลยพี่น้อง แต่ว่าซอยเป็นชิ้นๆชิ้นละคำพอหลีคำ คลิปมื้อนี้กะสมมาพาควรล่ะใช่ป่ะเนาะ
แม่น
อันสิมากินแซ่บๆนัวๆให้พี่ๆน้องๆได้รู้ว่าเฮาอยู่เมืองนอกเฮาก็สามารถที่จะเฮ็ด คลิปกินคือบ้านเฮาได้ เพราะว่าวัตถุดิบเฮามี สั่งมาจากเมืองไทยพี่น้องดีก็สั่งมาจากเมืองไทยพริกป่นก็สั่งมาจากเมืองไทย มันก็เลยมีวัตถุดิบที่จะเฮ็ดคลิปเหมือนคล้ายๆบ้านเฮา แต่ว่าอยู่นี่รัสเซียน่ะเนื้อของเขาอันบ่คาว บ่มีกลิ่น
แต่ก็บ่เข้าใจว่าเนื้อบ้านเขามันคือบ่มีกลิ่นแบบ
กินแบบข้าวกินเนื้อบ้านเฮาแบบ
กินเนื้อบ้านเฮา เนาะ
เขาเลี้ยงคนละอย่างกันพี่น้อง อยู่นี่เขาเลี้ยงอัน เลี้ยงโดยเพชรดีกรี <laughs> เบาเด่น
อันนั้นมาแล้ว
หมาบ่ เอาพี่น้องอย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์อัน
Subscribe
Subscribe ให้อันช่อง
บ่แม่นซับตะไคร้เด้อ
หยัง
ผู้ใหญ่บ้านฟิน
ฟินแลนด์ฮาดากมันหยังเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย ซอยสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านรัสเซียเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
อัน นั่น เปลี่ยนงานนะพี่น้อง
เอา
<laughs> เปลี่ยนงาน
เป็นหมู่กันเขาก็ต้องซอยกันไหมว่า
ซอยกันพี่น้องเอามื้อนี้กะก็สิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยนะครับมื้อนี้ไปแล้วครับ
กดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย